พลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทะ สันติทะสตตาประชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสัมภารพระองค์ สมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ ธรรมิกราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ จะรับพระราชทานถวายวิสัชนา ในจาริตะศีลกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป ไม่ต้องตามโวหาราธิบาย ในพระธรรมเทศนาบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณ พระขันติคุณ ทรงโปรดพระราชทานอภัยแก่อัตมะ ผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาทิสีลังปฏิฏฐาจะ กัลยาณานันจะมาตุกัง ปะมุขขังสัพพะธัมมานัง ตัสมาสีลังวิโสทะเย ติ บัดนี้จักรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในจาริตศีลกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี อนุรูปพระราชกุศลบุญญาราศี ทักษิณานุปทาน วาระบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาร แห่งการสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสัมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้ทรงบำเพ็ญ ด้วยอำนาจพระกตัญญูกตเวทิตาธรรม กับทั้งทรงพระราชนาโปรดเกล้า ให้ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้โดยเสด็จพระราชกุศล โดยเฉพาะในมหาสมาคมนี้ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นำข้าราชการและประสบนิกรชาวเชียงราย ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล มาตั้งแต่ยามเช้าจนถึงยามนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงบำเพ็ญพระคุณูปการแก่ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยอย่างไพศาลเป็นอเนกประการ นานาพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญ บ่งถึงพระราชหฤทัยที่มั่นคงแน่วแน่ ในพุทธธรรม กอบด้วยพระศรัทธาคุณในพระรัตนตรัย บริบูรณ์ด้วยพรหมวิหารธรรม ตั้งมั่นในหิริโอตตัปปธรรม ทรงซื่อตรงต่อพระราชสถานะ ที่ทรงดำรงอยู่ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจตามพระราชสถานะสองสถาน คือ หนึ่ง ในสถานะทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สนองพระบรมราชโองการคู่พระบารมี ปฏิบัติพระราชภารกิจแทนพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถ ดังพระราชดำรัสที่ตรัสว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัว สร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า สอง ในสถานะทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี พระราชมารดาผู้ประเสริฐ ในพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม พระสกนิกรผู้อยู่ใต้พระบรมราชโพธิสมภาร ต่างถวายความเคารพ ในสถานะแม่ของแผ่นดิน หน้าที่ทั้งสองนี้ สมเด็จพระพันปีหลวงได้ทรงกระทำด้วยพระราชหฤทัยเต็มเปี่ยม บริบูรณ์ งดงามในเบื้องต้น ท่ามกลางและในที่สุด ตลอดพระชนชีพของพระองค์ การดำเนินชีวิตด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่เช่นนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยกย่องว่าเป็นศีลประการหนึ่ง ศีลเป็นรากฐานของความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษยธรรม ทำให้กายและวาจาตั้งอยู่ในความเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ศีลศีลเป็นพื้นฐานของการเจริญสมาธิและปัญญา เปรียบเสมือนพื้นดินที่ทำให้สิ่งต่างๆเจริญเติบโตได้ พระพุทธองค์ทรงแสดงศีลไว้สองประเภท คือวาริตศีล ได้แก่เจตนางดเว้นการทำบาป ความชั่ว สิ่งไม่ดีงาม ผิดธรรม ผิดระเบียบ ผิดกฎหมาย สิ่งมีโทษ โดยตั้งใจที่จะไม่ละเมิด ไม่ทำ ไม่ก้าวล่วง เช่นงดเว้นจากการฆ่า การเบียดเบียนทำร้ายกัน การลักขโมยกันเป็นต้น ศีลประเภทที่สองคือจาริตศีล ได้แก่เจตนาที่จะทำความดี ความถูกต้อง ทำตามหน้าที่ตามความรับผิดชอบ สำหรับพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ทรงกำหนดไว้ในหลักอภิสมาจาร เป็นข้อวัดปฏิบัติที่ต้องทำ เช่น บิณฑบาต กวาดลานวัด ทำหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ ทำหน้าที่ของพระสัทธิวิหาริกเป็นต้น ในส่วนของคฤหัสถ์ พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในสิงคาลกสูตร ให้พุทธศาสนิกชน ปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความรับผิดชอบ ให้ตนเองเหมือนอยู่ตรงกลาง แวดล้อมด้วยบุคคลอีกหกกลุ่ม เรียกว่าทิศหก คือทิศเบื้องหน้าได้แก่บิดามารดา ทิศเบื้องขวาได้แก่ครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลังได้แก่ภรรยาหรือสามี ทิศเบื้องซ้ายได้แก่เพื่อนฝูงมิตรสหาย ทิศเบื้องล่างได้แก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา และทิศเบื้องบนได้แก่สมณชีพราหมณ์ ทรงกำหนดเป็นอริยวินัย ให้ตัวเรากับบุคคลในแต่ละทิศ ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติต่อกัน เช่นบิดามารดามีหน้าที่ต่อบุตรห้าประการ คือ ห้ามปรามจากความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปวิทยา หาคู่ครองที่เหมาะสม และมอบทรัพย์มรดกไว้ในการอันควร บุตรธิดาเองก็มีหน้าที่ต่อบิดามารดาห้าประการ คือ ท่านเลี้ยงเราแล้ว เลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระการงานแทนท่าน ดำรงวงศกุลให้มั่นคง ประพฤติตนสมควรเป็นทายาท และเมื่อท่านล่วงลับ ทำบุญอุทิศไปให้ นี้เป็นตัวอย่างของหน้าที่ความรับผิดชอบ ตามภาวะตามตำแหน่ง ที่มนุษย์ทุกคนพึงมีพึงทำ อยู่ในตำแหน่งใดสถานะใด ก็พึงทำหน้าที่ ทำสิ่งที่ควรทำ ในตำแหน่งในสถานะนั้น อย่างถูกต้องไม่บกพร่อง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความรับผิดชอบ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ละกิเลสอย่างสมบูรณ์ ยังต้องบำเพ็ญหน้าที่สงเคราะห์หมู่ญาติ โปรดสงเคราะห์ชาวโลก และทรงทำหน้าที่ในฐานะเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยการบัญญัติพระวินัยอบรม อบรมสั่งสอนศาสนทายาท หากไม่ได้ทรงทำหน้าที่ ก็คงไม่มีพระพุทธศาสนา พระนามของพระองค์ก็คงไม่เป็นที่ปรากฏ บุคคลทั้งหลาย ย่อมเป็นที่ปรากฏ เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไป เพราะงานเพราะหน้าที่ความรับผิดชอบ เพราะการกระทำของเขา เมื่อมนุษย์เป็นผู้อยู่ร่วมกันเป็นสังคม จึงมีภาระหน้าที่ที่ต้องกระทำต่อกันอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตน สังคมจึงดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ การรู้จักหน้าที่ของตนเองและเคารพหน้าที่ของผู้อื่น ช่วยให้เกิดความเข้าใจ ลดการเบียดเบียนกัน เมื่อบุคคลทำหน้าที่ได้ดี จะเกิดความภาคภูมิใจ และรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าในสังคม หากทุกคนละเลยหน้าที่ สังคมจะเกิดความวุ่นวาย การทำในสิ่งที่ควรทำ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นรากฐานเบื้องต้น เป็นเสมือนแม่ผู้ให้กำเนิดคุณธรรมอื่นๆตามมา สมดังสุภาษิต ที่มาในคุตกนิกายเถรกถา ที่ยกเป็นอุเขปบทเบื้องต้นว่า อาทิสีลังปฏิฏฐาจะ กัลยาณานันจะมาตุกัง ปมุขขังสัพพธรรมานัง ตัสมาสีลังวิโสทเย แปลความว่า ศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้น เป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย เป็นประมุขของธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นควรชำระศีลให้บริสุทธิ์ กว่า หกสิบ ปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์ มีพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยความรับผิดชอบต่อภารกิจน้อยใหญ่ ทุกพระราชกรณียกิจล้วนอยู่บนความห่วงใยในประชาราษฎร์และแผ่นดินไทย นับเป็นแบบอย่างของผู้ดำรงตนอยู่ในจาริตศีล คือการกระทำในสิ่งที่ควรทำด้วยความรับผิดชอบอย่างเต็มความสามารถ พระจริยานี้ สมควรที่ประชาชนชาวไทย จะได้เจริญรอยตามพระจริยาวัตรของพระองค์ อันจะเป็นเหตุให้เกิดความสุข ทั้งแก่ตนและสังคมโลกชั่วกาลนาน อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยอำนาจแห่งพระราชกุศลที่ทรงบำเพ็ญให้เป็นไป ตลอดจนกุศลธรรมทั้งปวง ที่ประสบนิกรชาวไทยได้บำเพ็ญ ด้วยอำนาจแห่งความจงรักภักดี และความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ขอจงเพิ่มพูนกุศลบุญญราศี พระบารมีธรรมให้ทรงพระเจริญไพศาล เสด็จสถิตอยู่ในดุสิตเทวโลก อันเป็นที่สถิตของพระบรมโพธิสัตว์ ขอจงทรงเล็งพระทิพยญาณ แผ่เมตตา ครอบคลุมสยามรัฐประเทศ ให้เจริญวัฒนาถาวร ด้วยความสุขเป็นนิจนิรันดร์ ในการแห่ง ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา พระสงฆ์สี่รูปจะสวดพระคาถาธรรมบรรยาย ทำนองสารพันยวิธี เพื่อเพิ่มพูนอัปปมาทธรรมให้ไพบูลย์ณกาลบัดนี้ ขอถวายพระพร